Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรก็ถามมาเลย เพราะปัจจุบันนี้ไม่เชิงบรรยายแล้วนะครับ เป็นเชิงการพูดคุยครับก็ขอขอบคุณที่มีโอกาส แล้วก็ทางทีมงานได้ให้เกียรติเข้ามาพบกับท่าน เมื่อกี้ตอนออกมา ผมก็ได้รับมอบหมายนะครับเพราะท่าน
เกษตรกรเพื่อเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่นะคะ กระทรวงเกษตรได้เน้นเตรียมความพร้อมสนับสนุนเกษตรกรนะคะสองด้านหลักประกอบด้วยปัจจัยการผลิตทางการเกษตร และวิธีการบริหารจัดการในส่วนของการเตรียมความพร้อม ด้านปัจจัยการผลิตทางการเกษตรนะคะ มุ่งเน้นให้เกษตรกรรู้วิธีการลดต้นทุนนะคะเพื่อผลผลิตทางการเกษตร และแนวทางการป้องกันการกำจัดศัตรูพืชนะคะ อย่างถูกวิธี ยางพาราเป็นเศรษฐเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะที่สำคัญของอำเภอปะทิวนะคะ ที่ผ่านมาประสบปัญหาการระบาดของโรคนะคะ และก็ศัตรูยางพารา โดยเฉพาะโรครากขาวยางพารา ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่เกษตรกรเป็นจำนวนมากนะคะ ดังนั้นการจัดงานรณรงค์ถ่ายทอดความรู้เรื่องศัตรูยาง และการจัดการตามโครงการลดความเสี่ยงเกษตรกร จากการระบาดศัตรูพืชปี สองห้าห้าเก้า ในวันนี้ จึงมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกร รู้หลักและวิธีการป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้อง สอง ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้สารชีวพันธุ์ เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช สาม เพื่อให้เกษตรกรรู้ถึงวิธีการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสาน
ครับ เพราะฉะนั้นการที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอปะทิวนะครับ ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพรเนี่ยได้จัดโครงการนี้ขึ้นนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ นโยบายของรัฐบาลนะครับ ในส่วนของการลดต้นทุน ในการ ทำการเกษตรนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องของการกำจัดศัตรูพืชโรครากขาวยางพารานี้นะครับ เมื่อกี้ได้คุยกับทาง ทีมงานวิทยากรนะครับ ทราบว่า จริงๆแล้วเนี่ยโรครากขาวยางพาราเนี่ยถ้าจะกำจัด ให้อยู่หมัดเลยก็ต้องใช้สารเคมีนะครับ แต่ว่าการใช้สารเคมีเนี่ยก็มีผลข้างเคียงเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายซึ่งมากกว่า กระบวนการของการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ไปฆ่าเชื้อรานะครับ ก็เป็นเชื้อราดีกับเชื้อราร้ายใช่ไหมครับท่านเกษตรอำเภอ ก็เดี๋ยวยังไงทางวิทยากรนะครับ จะได้มามาอธิบายในเรื่องนี้นะครับ
เดี๋ยวท่านอำเภอเปิดดูแล้วนะครับว่าโสมโสมเทวดานะครับ มันรักษาโรคได้หลายสิบโรคนะครับท่านเปิดดูใน Google ก็ได้นี่หลอกกันไม่ได้นะครับเอ่อ วันนี้เราก็ผลิตมาประมาณแสนเม็ดนะครับ เออแสนเม็ดนะครับ เอ่อสถานที่ผลิตของเราก็คือโรง
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่ถนอมตั้งเออพี่อุทัยตั้งจิตถนอมขออภัยค่ะหัวหน้าแผนกพัฒนานิเทศเผยแพร่และประชาสัมพันธ์นะคะบยทจังหวัดชุมพรนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่าก็ต้องขอบคุณนะคะวันนี้ตรงมาจากสำนักงานที่จังหวัดเลยนะคะได้มา จัดนิทรรศการให้เราถ้าเกิดว่าใครต้องการมีข้อมูลสงสัยจะซักถามนะคะระหว่างที่ท่านยังอยู่ก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกับท่านแล้วก็ขอ
ที่เป็นการเปลี่ยนแปลง ก็ขอขอบคุณนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมวันนี้ แล้วก็ท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ที่ได้ มาช่วยผลักดันในการที่จะรณรงค์โรครากขาว ผมมาเมื่อวันศุกร์นะครับ ก็มา
ทั้งในส่วนของผสมทาดินหรือว่า ในลักษณะของเมื่อกี้ที่เห็นนะคะอยู่ในถุงเนี่ยก็สามารถเอาตัวนี้ค่ะไปคลุกเมล็ดได้เลยนะคะ ปริมาณ หนึ่งช้อนแกงต่อเมล็ดพันธุ์หนึ่งกิโลค่ะก็สามารถใช้ได้เพราะว่าเหมือนเวลาเช่นพืชผักอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราปลูกเพาะขึ้นมาเนี่ยมันจะมีโรคที่เกิดจากเชื้อราก็คืออย่างเช่นเน่าเน่าคอดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเราสามารถเอาไปใช้เพื่อเป็นการควบคุมได้นะคะแล้วก็เอาไปผสมคลุกเคล้าเข้ากับเมล็ดพันธุ์ก่อนเพาะนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะลักษณะนี้ถ้าเราไม่ไปโรยรอบโคนต้นสำหรับ ไม้ผลเนี่ยเราก็เอาไปใส่ในกระบะเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะเราก็จะเป็นการควบคุมเชื้อราได้อันนี้ก็ใส่ในการกระบอกกระบะเพาะเมล็ดพันธุ์เลยหรือว่าใช้ในการรองก้นหลุมก็ได้นะคะก็
คือถ้าราดสาร สารในพวก เคมีนะ แล้วค่อยๆให้มันก็ติดได้มั้ง เชื้อราติดตรงนี้ ลบมันดิ ไม่ใส่ไตรโคเดอร์มาต้องกลบนะ ถ้าไม่กลบ ไม่กลบก็ต้องรดน้ำ ถ้าไม่มีน้ำมันเชื้อมันโดนแสงได้โดยช่วงนี้อุณหภูมิสูง มันจะตายมันมันโตไม่นี่ ไม่มีน้ำลดอ่ะ ไม่มีน้ำลดอ่ะ น้ำคลองก็ตายใช่ไหมดับไปแล้ว นี่เราก็ต้องช่วยอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าว่าราดสารไตรโคเดอร์มาได้มีประสิทธิภาพก็คือเราวาดช่วง
สำหรับการที่มาร่วมอบรมวันนี้คุณลุงได้รับความรู้อะไรบ้างคะ
ก็ได้ความรู้เรื่องโรครากขาวของยางพารา แล้วก็การเพาะเชื้อของไตรโคเดอร์มา นำไปใช้ในแปลงยางที่ว่ารักษาโรคขาวของยาง แล้วก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างที่ว่า ท่านวิทยากรเข้ามาให้ความรู้
ค่ะแล้วกิจกรรมแบบนี้อยากให้มีขึ้นอีกไหมคะ
เรื่อง ก็ก็ดีครับได้ชาวเกษตรกรจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นจะได้ไปปฏิบัติในสวนของเกษตรกรเอง
ค่ะ อยากฝากอะไรถึงเกษตรกรท่านอื่น ๆ บ้างไหมคะ
ก็อยากให้เกษตรกรท่านอื่นท่านได้มารับความรู้แบบนี้จะได้ไปนำไปปฏิบัติ ก็จะเป็นผลดีกับตัวเองและครอบครัว ก็ไม่มากก็น้อยอะถ้ามาก็ต้องได้แน่ แต่ต้องไปทำนะ ไม่ใช่ได้รู้แล้วก็ไม่ไปไปปฏิบัติก็เหมือนกับไม่ได้อะไรเลย อย่างน้อยก็ได้รู้จักว่าเชื้อ ไอ้ไตรโคเดอร์มานี่คืออะไร เหมือนเชื้อฆ่าเชื้อ ครับ
ชื่อนายมากคำแก้วใสนะ อยู่หมู่สองเขาชัยราชอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะ บ้านทุ่งพัดนะ เนี่ย ที่อบรมครั้งนี้นะได้ความรู้มาก ทุกอย่าง เก็บไว้ในอกหมดแล้วแต่มีการอบรมอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันความรู้แน่นขึ้นไอ้เรื่องปุ๋ยเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ให้อยากจะให้มากอีกสักครั้ง มาอีกสักครั้งนะ ผลไม้อะไรเนี่ยแนะนำอีกหน่อย ไอ้การที่เป็นไอ้ไอ้โรคเชื้อราเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าใจถ่องแท้นะ เพราะว่าครั้งแรกที่เข้ามาเจอเนี่ยมาขุดอยู่เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นว่ารากมันเน่าจริงอะ ประสบการณ์ไม่มีนะครั้งนี้ครั้งแรก อาจจะได้เอามาทำเอง นะ ครั้งนี้รู้สึกว่าดีมาก ที่ผมใช้เนี่ยที่ผมแปลงผมเนี่ยใช้ปุ๋ยชีวภาพตลอดเลยเคมีไม่เคยใช้เลยและดูดินเนี่ยขุดมาขนาดแล้งเนี่ยดินผมยังสวยไหมสวย ตอนนี้ผมเห็นว่ายางจะไปไม่ไหวเลยผมเอาตะเคียนทองมาแทรกไว้มั่งเพื่อเป็นรายได้นะ อยากจะให้แนะนำอีกสักครั้งให้มาทำอีกสักครั้งเมื่อไหร่ก็ได้ นะ
ค่ะ จากการจัดกิจกรรมวันรณรงค์เรื่องยางพาราในวันนี้นะคะ ได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ครับก็ทำให้เจ้าของสวนยางพาราได้รับรู้เรื่องเกี่ยวกับโรค ราของยางพารานะครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากแก่ กับชาวสวนยาง ซึ่งเรายังไม่ได้รับการอบรมและก็รู้เรื่องนี้มาก่อนครับวันนี้ทางสำนักงานเกษตรได้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับเรียกว่าคิดว่าเป็นบุญกุศลนะครับที่ช่วยให้ชาวสวนยางได้รับรู้ถึงโรคราขาวโรครากของยางพาราซึ่งเกิดทั่วไปในพื้นที่ปลูกยางของเรานะครับ
ค่ะ แล้วท่านกำนันอยากให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นอีกไหมคะ
ครับเพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราได้เข้าใจเกี่ยวกับโรคราตัวนี้นะครับถ้ามีกิจกรรมตัวนี้บ่อยๆนะครับผมคิดว่าก็คงคงทำให้ชาวสวนนะครับมีความรู้เรื่องนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็จะได้ตัดสินใจในอนาคตในการปลูกยางพาราด้วยนะครับว่าที่ของเราถ้ามีโรคนี้เกิดขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไงป้องกันยังไงเพื่อประโยชน์แก่ลูกหลานในวันข้างหน้าด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ครับครับ
มีการเข้าไปดูในแปลง ขอให้พยายามเก็บเกี่ยวเอา สิ่งที่ได้วันนี้นะครับ เพื่อไปปรับปรุงสวนของท่าน ผมไม่ได้คาดหวังว่ามีครั้งนี้แล้ว